เพราะว่าบนภูเขาอย่างนี้แล้วก็มีเป็นเป็นอะไรต้นไม้ใบสีแดงเป็นหยอบหยอบ เหมือนกับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการสารคดีชุดผ่าแดนมังกรสองหมื่นลี้สัปดาห์นี้ เราขอนำท่านเดินทางไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ และมีชื่อเสียงที่สุดของประเทศจีน ฉางเฉิง ในภาษาจีนหากแปลความแล้วหมายถึงเมืองที่ยาวหมื่นลี้ แต่ความเป็นจริงฉางเฉิงคือกำแพงเมืองที่สร้างเป็นปราการป้องกันอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เท่าที่มนุษย์จะสามารถสร้างมันได้ ความยิ่งใหญ่อลังการของฉางเฉิง ทัดเทียบได้มากกว่าการก่อสร้างมหาพีระมิดในประเทศอียิปต์ แม้ฉางเฉิงจะไม่ใช่สิ่งก่อสร้างอันล้ำยุคพิสดาร แต่มันตั้งตระหง่านเกินกว่าโบราณสถานใดๆที่สามารถมองดูได้จากอวกาศ ซึ่งยากที่ใครจะเชื่อว่า มันคือผลงานที่สร้างมาโดยหยาดเหงื่อแรงงานมนุษย์จำนวนนับแสนนับล้านชีวิต ฉางเฉิงในประวัติศาสตร์จีน มีความหมายมากไปกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แต่มันคือจุดหมายที่ถูกใช้ในการรวมใจ เพื่อพิสูจน์ความกล้าของตนเองของเหล่านักรบแดงนับแสนชีวิต ในประวัติศาสตร์การเดินทัพครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งทำให้สูญเสียชีวิตไพร่พลไปจากการเดินทางมากที่สุดในประวัติศาสตร์จีน เหนือทางเดินบนหลังแนวปราการยักษ์ฉางเฉิง ที่ทอดเลื้อยไปตามความคดโค้งของแนวเทือกเขาซับซ้อน มีแผ่นหินขนาดใหญ่ ที่ใช้จารึกบทกวีอมตะของเหมาเจ๋อตงที่ปรากฏไว้ ตัวอักษรจีนที่เห็นนี้เขียนไว้ว่า ปู้เต้าฉางเฉิงเฟยห่าวฮั่น มันคือบทกวีสดุดีนักรบกล้าที่เสียชีวิตจากการเดินทางไกลครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งต้องเดินเท้าผ่านพื้นที่ต่างๆในแผ่นดินจีนถึง สิบเอ็ด มณฑล คิดรวมระยะทางมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร และได้ทำให้ทหารนับแสนนายเหลือรอดชีวิตจากการเดินทางมาถึงกำแพงฉางเฉิงเพียงหมื่นกว่ารายเท่านั้น ด้วยความเชื่อมั่นต่อผู้นำ และความทะนงตนของนักรบแดงที่ยึดมั่นคำขวัญปลุกใจตนเองอยู่เสมอ ปู้เต้าฉางเฉิงเฟยห่าวฮั่น บทกวีจีนที่แปลความได้ว่า ไปไม่ถึงฉางเฉิงแล้วเราย่อมจะเสียเชิงชาย อีกสักครู่ เราจะเดินทางไปฉางเฉิงกันต่อครับ
ครับนี่ศิลาจารึกนี้ที่มีตัวอักษรในนี้ก็เป็นคำพูดของประธานเหมาในสมัย สงครามที่ปลดแอกประชาชนจีนที่ ระหว่างทางที่ประธานเหมาต้องพาขบวนทหารปลดแอกประชาชนที่เดินทัพทางไกลระหว่างทางที่พวกทางไกลมากแล้วก็ลำบากมากป่วยเจ็บตายเยอะแล้วคนบางคนก็ท้อแท้ใจเมื่อในสภาพนี้ประธานเหมาก็ได้พูด เสนอคำพูดเหล่านี้คำขวัญนี้ออกมาบอกว่าปูเต้าฉางเฉิงเฟยเหาฮั่นเพื่อเชียร์ ทหารนักรบจะมีกำลังใจให้เดินทางจนถึง ให้บรรลุถึงเป้าหมาย สองหมื่นห้าพัน ลี้แล้วทหารก็ได้มีกำลังใจขึ้นมาเดินทางจนสำเร็จในที่สุดได้รับชัยชนะแล้วถึงสมัยนี้ก็คำพูดนี้ยังมีความหมายยังใช้ได้อยู่เหมือนกันตอนนี้ที่นักท่องเที่ยวมาถึงที่ <coughs> ก็ใครๆมาพูดถึงว่าคำพูดของประธานเหมาเนี่ย ถ้าไม่ได้เดินทางถึงกำแพงเมืองจีนจะเป็นชายชาตรีไม่ได้ เวลานี้คือว่าถึงจะมาถึงกำแพงเมืองจีนแล้วแต่ถ้าไม่ได้ขึ้นไปถึงป้อมสูงสุดข้างบนแล้วป้อมเจ็ดป้อมแปดเนี่ยยังเป็นชายชาตรีไม่ได้ฉะนั้นทุกคนต้องพยายามมุ่งมั่นให้เดินไต่ขึ้นไปถึงยอดเขาจนได้ว่าถึงจะถึงกำแพงเมืองจีนแล้วแต่ถึงยอดเขาอีกถึงมาได้มาถึงกำแพงเมืองจีนจริงๆแล้วได้เป็นชายชาตรีแท้ๆ
การเดินทางไกลเพียงไม่กี่พันกิโลเมตรจากกรุงเทพมหานครจนถึงกรุงปักกิ่งครั้งนี้ คงเทียบไม่ได้กับความมุ่งมั่นพยายามของเหล่านักรบกล้าที่เดินเท้ามาถึงจุดหมายที่ต้องการได้ ประวัติศาสตร์แห่งการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของจีนได้พิสูจน์อะไรบางอย่างอันเป็นสัจธรรม ซึ่งลูกผู้ชายเช่นเดียวกันคงมิกล้าหาญเพียงพอจะฝ่าฟันมันไปได้ ความรู้สึกนี้ทำให้พวกเราทั้งห้าชีวิต กลายเป็นเพียงเศษเสี้ยวที่เหลืออยู่ของผู้ชายคนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งกล้าหรือที่จะเก็บจำการเดินทางครั้งนี้ด้วยความภูมิใจ สิ่งที่เราได้มุ่งมั่นเดินทางมาเพื่อมอบเป็นรางวัลแก่ชีวิต การได้มาพบสัมผัสความอลังการอันแสนอัศจรรย์ใจ ที่บรรพบุรุษชาวจีนได้สร้างไว้ให้ปรากฏถึงปรโลก ฉางเฉิงจึงมีค่ามากกว่าวัตถุที่ถูกสกัด ก่อร่างลำเลียงมาจากทุกหนแห่งของแผ่นดินจีน มันเป็นมากกว่าแนวปราการเขตแบ่งกั้นความเป็นชนชาติที่มหัศจรรย์แห่งโลก เมื่อคณะของพวกเราเดินทางมาถึงปราการหินปาตาหลิงซึ่งเป็นจุดชมวิวภาพอัศจรรย์ของกำแพงเมืองจีน เราจึงทำได้แต่เพียงบันทึกภาพสิ่งที่ควรจดจำไว้เท่านั้น
จอดได้
ปาตาหลิง คือชื่อของเทือกเขาที่แปลได้ว่า ขุนเขาที่เดินทางไปได้ทั้งแปดทิศ ซึ่งมีป้อมปราการใหญ่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ห่างจากกรุงปักกิ่งไม่ไกลนัก ท่ามกลางสภาพอากาศหนาวจัด อุณหภูมิภายนอกเช้านี้ได้ลดต่ำลงมาจนถึงสององศา และยังมีทีท่าว่าเมื่อเราเดินทางขึ้นเหนือต่อไป สภาพอากาศอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม ซึ่งมันจะสร้างปัญหาต่อการเดินทางในช่วงสุดท้าย วันนี้พวกเรามีแผนเดินทางไกลเพื่อไปให้ถึงเมืองโฮฮอต เมืองเอกของมณฑลมองโกเลียใน ซึ่งอยู่ไกลจากนี้ไปอีกหลายร้อยกิโลเมตร ระหว่างทางเราได้พบสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจชนิดใหม่ จึงหยุดบันทึกภาพสำคัญเก็บไว้เป็นที่ระลึก ที่ราบสูงมองโกจะใช้เพาะปลูกทำนาได้เพียงปีละสี่เดือนเท่านั้น บัดนี้มันได้กลายสภาพเป็นทุ่งน้ำแข็ง ซึ่งจะอยู่อย่างนี้ต่อไปอีกแปดเดือน พวกเรากำลังเข้าใกล้เลี้ยวสุดท้ายของการเดินทางแล้ว จุดหมายแห่งความพยายามเพื่อเป็นรางวัลอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนักเดินทางเร่ร่อน ความปิติปรีดาดูจะหดหายไปหมดสิ้น เมื่อร่างกายของพวกเราสั่นกระตุกโดยที่ไม่อาจควบคุมได้ ลมเย็นที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นำพาเอาความหนาวเยือกมาห่มคลุมจิตใจเราไว้ทุกด้าน มันทำให้พวกเรานึกถึงภาพการเดินทางที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ บนเส้นทางรกร้างห่างไกลและโดดเดี่ยว ของทะเลทรายโกบี ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ที่มุ่งหน้าจากกรุงปักกิ่งไปยังโฮฮอตนั้น เป็นทางด่วนสายตรงที่จะพาเราผ่านเข้าสู่เขตที่ราบสูงมองโก ซึ่งทอดระดับเป็นแนวขั้นบันไดจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจี แต่เมื่อสัมผัสความเย็นเฉียบพลัน ทุ่งหญ้าจะไหม้เกรียมเป็นสีน้ำตาลอ่อน สัตว์เลี้ยงของชาวมองโกจึงต้องมาหาเล็มใบหญ้าแห้งที่พอเหลืออยู่ตามไหล่ถนน คลื่นความหนาวจัดของขั้วโลก ได้เริ่มส่งผลลงสู่ใจกลางทวีปของจีนแล้ว ต่อจากนี้ไป เราจะต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วของสภาพอากาศ ที่ไม่อาจคาดเดาได้ สองฝั่งทางที่เราผ่านไป เริ่มมองเห็นร่องรอยของทุ่งน้ำแข็งที่ก่อเกล็ดขาวโพลนมองเห็นไปไกลสุดสายตา มันเป็นภาพของน้ำค้างขาวซึ่งเกิดแข็งตัวอย่างฉับพลัน สิ่งนี้ไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากละอองหิมะ แต่มันเป็นความชื้นสุดท้ายที่ได้คายตัวมาจากใต้ผืนดินปนทราย ขณะคลื่นความหนาวของไซบีเรียแทรกซึมสู่ที่ราบสูงมองโก ขบวนรถของเราต้องหยุดจอดข้างไหล่ทางอีกหลายครั้ง เนื่องจากกองคาราวานบรรทุกสินค้านับร้อยคัน ไม่สามารถขับผ่านพื้นที่ถนนที่ฉาบมันไว้ด้วยแผ่นน้ำแข็งไปได้ สภาพทางเช่นนี้จะเป็นอันตรายต่อการเดินทางในที่สูงชันอย่างยิ่ง เนื่องจากมันเป็นวันแรกที่ถนนกลายเป็นน้ำแข็ง บรรดาสิงห์รถบรรทุกในมองโกเลียจึงไม่ทันได้ระวังตัว เตรียมการพันโซ่ล้อรถของตนไว้เพื่อป้องกันไม่ให้รถยนต์ลื่นไถล การจราจรบนภูเขายังติดขัดอยู่ พวกเราจึงต้องหยุดแวะริมทาง จอดรถไว้ที่โรงเตี๊ยมเล็กๆที่เพิ่งพบเห็น ที่นี่มีอาหารพื้นเมืองง่ายๆปรุงกันร้อนๆให้เรานั่งทานอยู่ข้างเตาไฟ มันทำให้ร่างกายอุ่นขึ้น
ไว้ก่อน
และก๋วยเตี๋ยวแบบชาวมองโก
อ่าอันนี้เอาน้ำจิ้มมาให้หมด
ก็ยังช่วยรองท้องไม่ให้เราหิวไปกว่านี้ได้ ที่หน้าร้านอาหารมีชาวบ้านนำลูกพุทราจีนเสียบไม้มาเร่ขาย แต่อากาศที่หนาวจัด
这什么刹车
ทำให้น้ำเชื่อมพุทราแข็งเป็นเกล็ด
เบรก เบรกไม่อยู่
จนไม่อาจขบทานได้
อะไรฮะ
ปรีชาหนึ่งในทีมงานของเรา
什么
พยายามสื่อภาษาจีนกับชาวมองโกท้องถิ่น แต่ดูเหมือนการสื่อสารครั้งนี้จะดำเนินไปได้ไม่ดีนัก
คล้ายๆพุทราฮะ อ่าอันนี้ซื่อๆถาง อันนี้น้ำตาลนะฮะ แล้วก็กิน มันจะหวานหวานมีงาด้วยพี่งางา
เมื่อย่างเข้าฤดูหนาวอันยาวนาน ชาวบ้านจะไม่สามารถออกไปเลี้ยงสัตว์ได้อย่างเดิม หมู่บ้านที่เราผ่านจึงร้างผู้คน แม้แต่ร้านค้าในชุมชนหลายแห่งก็ดูเงียบเหงาปราศจากลูกค้าที่เคยแวะมาอุดหนุน เจ้าของร้านที่เราเดินเข้าไปดูสินค้าที่โชว์อยู่ จึงสนใจแขกแปลกหน้าอย่างพวกเราเป็นพิเศษ ขณะนี้เป็นเวลาเพียงทุ่มเศษๆเมืองโฮฮอตที่เราจะแวะพักค้างคืน จึงยังเปิดไฟประดับแสงสีกันสว่างไสว ฤดูหนาวที่ย่างมาถึงทำให้การเดินทางกลับบ้านเรือนของชาวมองโกล่าช้ากว่าปกติ ถนนสายเอกของตัวเมืองจึงยังหนาแน่นด้วยรถรา ขบวนรถของพวกเราเดินทางมาถึงโรงแรมที่จองไว้เมื่อเวลาใกล้สองทุ่ม พวกเรารีบจัดข้าวของในรถเพื่อเตรียมเช็คอินเข้าโรงแรม แต่กลับพบว่าน้ำดื่มที่วางอยู่หลังรถ บัดนี้กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว
โอ้โหเฮ้ยอันนี้แข็งจริง นี่เป็นวุ้นเลยอันนี้เห็นเลย
青青岛啤酒，เบียร์青岛
คุณชัยวัฒน์ผู้ประสานงานจากปักกิ่ง
俊杰，
ได้นำสมุดแผนที่ประเทศจีนมากางบนโต๊ะอาหาร เพื่อวางแผนเดินทางไปสู่ชายแดนจีนกับไกด์ท้องถิ่นชาวมองโก
到了啊，那太好了，
特别好找。
ดีมาก พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปชายแดนอ่ะ ถ้าเจ็ดโมงออกได้นะ ประมาณบ่ายโมงถึงแล้ว
หลังจากตรวจสอบเส้นทางกันอย่างละเอียดแล้ว คุณชัยวัฒน์เชื่อว่าไม่เกินบ่ายโมงของวันรุ่งขึ้น คณะของเราจะสามารถเดินทางไปถึงชายแดนติดต่อระหว่างจีนและสาธารณรัฐประชาชนมองโกเลียได้ พวกเราที่นั่งร่วมโต๊ะล้อมวงกันอยู่ ฟังข่าวนี้ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นและดีใจ มื้อนี้จึงต้องมีการชนแก้วกันอีกครั้ง ทุกคนช่วยกันเปล่งเสียงร้องชัยโยเป็นการฉลองชัย หากการเดินทางในวันพรุ่งนี้ไม่มีอุปสรรค พวกเราจะเป็นนักเดินทางกลุ่มแรกในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ ที่สามารถขับรถเดินทางมาจากดินแดนตอนใต้ทวีป และผ่าลึกเข้าไปสู่ใจกลางสาธารณรัฐประชาชนมองโกเลียได้สำเร็จเป็นคณะแรก มองโกเลียนอกเคยเป็นดินแดนอันปกปิดของชาวโลก ที่ชาวต่างชาติยังไม่สามารถเดินทางไปถึงด้วยรถยนต์ของตนเอง วันพรุ่งนี้แล้ว เราจะเป็นคนต่างชาติกลุ่มแรก ซึ่งได้เดินทางจากประเทศไทย ไปเยือนประเทศซึ่งถูกปิดล้อมชายแดนไว้ทุกด้าน ด้วยเส้นทางคมนาคมทางบกของถนนสายเปลี่ยวที่ไม่เคยปรากฏมีรถยนต์จากชาติที่สามวิ่งตัดผ่านมันมาก่อนพบกับรายการส่องโลกได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทริปนี้สวัสดีครับ